เธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวาระโอกาสของใครของมัน <laughs> อ๋อก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อ
ความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกันค่ะอ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้ เงานี่ฮิตมากๆ
ใช่ แต่หลายคนบอกว่าแค่ซูมเงาก็ยังดูยังสวยอยู่เลย
<laughs> อ๋อแต่ดันไม่ใช่เงาเราดูสิ
อ้าว
อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับมาให้แบบเหมือนไม่ต้องเดินทางเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีงานปรับ ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้เนาะ
เอาวิ่ง
อาจจะมีส่วนปะ
นี่แหละที่ต้องการ มาที่เรื่องเรา
เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากไหนอ่ะเริ่มจากเรือก่อนดีกว่า
เรือก่อนล่องเรือก่อน
เรือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
เออ
<chuckles> ก็สนุกดีค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเบลล่าเธอร้าย
<chuckles> ทำไมอ่ะ
เธอไม่ลงพร้อมกันเธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวาระโอกาสของใครของมัน <chuckles>
เอ อไม่ได้นัดกันก็คือแล้วแต่ใครสบายใจจะลงอันไหนอะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
คือเบลก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเบลน่าจะยุ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วเบลอะยังไม่ได้รวบรวมรูปเพราะว่าก็มีแบบถ่ายรูปทั้งตรงนู้นตรงนี้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอว่างก็เลยเหมือนค่อยได้มารวบรวมแล้วก็ได้ลงค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบ
เออ
อะไรยังไง ค่ะ
เราเป็นคนถ่ายเหรอ
บางรูปเป็นเพื่อนเราถ่ายอะไรอย่างนี้ บางรูปของเราก็เพื่อนเราก็ถ่ายเหมือนกัน จำไม่ได้ <chuckles>
เบลนี้ล่องเรือนี่คือไปอะไรมาคะทานข้าว
อ๋อก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมฮิตกันเป็นมีเรือสองลำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกันค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าเบลก็คือตอนที่เขาอุ้มน้องหมาคือเบลเป็นคนถ่ายเขาใช่ไหมที่ซูมในกล้องในเลนส์อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนอื่นถ่ายค่ะ
อ่าสบายใจอ่ะเพราะหลายคนซูมว่าเป็นเบลหรือเปล่า
เออ
จริงเหรอใน
ใช่ที่ตอนอุ้ม birthday น้องหมา
แววตาน้องเหรอ
เออ
อ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้ เงานี่ฮิตมากๆ
ใช่ ซูมตลอดเลยแต่หลายคนบอกว่าแค่ซูมเงาก็ยังดูยังสวยอยู่เลย
อ๋อแต่ดันไม่ใช่เงาเราดูสิ <laughs> ไม่ค่ะไม่
อ้าว
วันนั้นไม่ได้
อ่าฮะไม่ได้ไป ค่ะ เออก็ได้เจอเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ค่ะ
อืม
น่ารักค่ะ
เออ
เคยบอกไปแล้ว
เออเขา welcome ยังไงบ้างคะ บางคุณมาเขา welcome พี่เบลยังไงบ้างความน่ารัก
ก็แบบว่าเออจะไม่ให้เก็บอะไรเป็นความลับเลยหรือไงเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไง
ไม่มี
ตอนนี้คือไปไหนมาไหน ภาพด้วยกัน
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็แบบได้เจอตามนั้นแหละ
เอ
พี่ถามแล้วอย่างวันนั้นที่ไปร้านขนมอ่ะ
อ อา
คนเห็นเยอะเขาฮือฮาหรือเขาแบบ
นี่พี่พลอยก็ ไปด้วยกันเนี่ยค่ะค่ะ
เออ
แต่พี่พลอยไม่อยู่ในเฟรมเออ
<chuckles>
<laughs>
ไม่มีใครถ่ายพี่พลอยเลย
เออพี่พลอยจะอยู่หลังเชลฟ์หลังตู้กระจก
ก็
เออ
จริงๆพอ
คือแบบเบลไปทำงานแถวนั้นแล้วก็ทานข้าวกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็แบบคุณวิวก็ตามมา
เออ เออเขา
จริงๆพอเดินเข้าไปตรงร้านนั้นแล้วสายตาคนเขามองเขาตกใจแบบ
คือเบลอะเขินมากตอนแรกคือไม่ได้คิดอะไรก็กะว่าแบบเอ้ยเราอยู่เอ็มควอเทียเราจะต้องแวะไปร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่ะ
เออ
คือก็เลยไปด้วยกันทั้งหมด
อืม
แล้วพอไปถึงก็แบบมีคนยกกล้องเต็มเลยก็แบบเริ่มรู้สึกเขินละ <laughs> รีบถ่ายรีบไปดีกว่าค่ะ
<laughs> เออ
ก็ค่อนข้างเกรงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้ค่ะ
เออแต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลคุณมิวเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับเบลเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
อืม ก็เบลฝากเขาเนี่ยแหละ
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกสองคนถือกล้องไงเขาว่างอยู่
อ๋อ เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาเสียเอง
ใช่ค่ะ
<laughs>
จริงเลย
เออพี่เบลมีความอึดอัดไหมลูกเพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับคุณมิวมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละคือถ้าเราออกไปข้างนอกก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังหรืออะไรอะค่ะก็ไปกันปกติ
เออ
และเขาล่ะเขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนแบบว่า
คงยังไม่ชินเร็วๆนี้หรอกค่ะ <chuckles>
เออ
แต่ก็พยายามค่ะพยายามปรับตัว
จริงเบลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเบลก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่าถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็จะต้อง
เออ
อาจจะมีนะประมาณนี้หรือคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็นึกซะว่าเหมือนแบบคนเอ็นด
เอูอ
เรา
เรื่องกันยาว
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
จริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไร ตั้งหลายวันนอกจาก birthday น้องหมาแล้ว
คือ ไม่เขา base อยู่ไทยค่ะใช
เออ
่
เห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่เคย
อ่ะเขาอยู่ฮ่องกงกับอยู่อเมริกา
เอ่อเมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทางคือ base ไทยเนี่ยแหละแต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่ อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับมาให้แบบเออเหมือนไม่ต้องเดินทางเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีการปรับ ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้เนาะ
เอาไม่
อาจจะมีส่วนปะ
อา นี่แหละที่ต้องการ
ตัดออกตรงนี้แหละ
ล้อเล่นค่ะ
เอ้าไม่ทันแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะ ก็ happy ค่ะ happy
เขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างเขาก็อาจจะไม่เป็น
เป็นเรื่องใหม่ <chuckles> ของเขาแบบทั้งหมดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออ
เออ
ก็ดูๆกันไปแหละ ตอนนี้ก็สบายใจ
พี่เบล train ไหมเราเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไหมคะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะพยายามทำอย่างนี้ให้แบบเตรียมตัวอย่างนี้
ต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่องอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนตกใจนิดหนึ่งว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ซูมเงาไม่ใช่เธอเสียหน่อยอะไรฟีลเนี้ย
เออ เออ
อย่างตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเขาเยอะเขาแบบว่า
ค่ะ
เออ
อู้
สุดๆค่ะตกใจค่ะเบลบอกเขาแล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่านี้เท่านี้แหละเขาบอกไม่จริงไม่มีทางแล้วแบบพอผ่านไป3วันอ้าวถึงแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ค่ะ
ไม่เข้าใจการเปิดแบบนี้นะเปิดแล้วเป็นข่าว เปิดไอจีเป็นข่าว
อาค่ะ ก็คือก็บอกเขาว่าก็ทุกเรื่องก็เป็นข่าวแหละทุกคนสนใจ
อ่า
ค่ะ
จริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้ความสนใจเขา
เอ่อ ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่าคือปกติเหมือนตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไรอยู่แล้วค่ะฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอยู่แล้ว
หนึ่งเดือนผ่านไป
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดพอลงก็คือแบบว่ารูปเงา คนก็ รูปคู่มาแล้ว
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดีค่ะ
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปด้วยความที่มันรู้จักกันมาสักพักนึงแล้วต้องมีมาบอกเราไหมว่าคุณเบลขอลงรูปนี้นะหรือว่า ยังไงมา
ก็เหมือนแชร์กันแหละค่ะว่าจะลงรูปประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ
อย่างล่าสุดทำรูปมา ที่กลายเป็นรูปแรก
เบลก็ส่งไปบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวเบลจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ลงตามแบบชีวิตประจำวันที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเบลเคยพาเขามาดูงานที่เราทำบ้างไหมอย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามันได้ดูมา
คือก็ได้เห็นบ้างตามแบบเหมือน สื่อแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะอืม
เออ
อือฮึ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
เราต้องแท็กรูปคู่กันบ้างไหมคะ
รอวาระโอกาสที่เหมาะสม
อ่า
ก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ มันเขินอะ <laughs> ไม่รู้จะยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่พี่เบลจะเข้าไป search แล้วก็เข้าไปส่อง
กดไลค์มากดไลค์มา
ถูกไหมคะ
เออก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
เออ
<chuckles>
ก็เข้าไป
มีคนแท็กมาให้อีกทีนึงไงว่าโอเคอย่างงี
อ๋อ
เราก้ด favorite ไว้หรือเปล่าคะ
กด favorite ทำไงอะ
ช็อกเลย
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่มีโอกาสอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เหตุผลเพราะเขินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติถ้าเรา follow มันก็จะอาจจะ
อาก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีกไง
เออ
แสดงว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน ถ้าเขาจะ
คือมันก็แบบนิดหนึ่งอะค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าแบบเออทุกคนจับตามองอะไรอย่างงี้
แต่เบลก็ดีใจใช่ไหมที่หลายคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์สุดตัว
ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจล่ะค่ะกับทุกๆเรื่อง กั้นประตูทำไมไม่ให้เข้า
ทำไม ประตูเงินประตูทองรอแล้วอะ
อ้าว
รีบกว่าทุกๆคน
ต้องไฟเขียวต้องได้ซองหนัก
<chuckles>
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรนะคะ
ไม่ใช่เรานะเพื่อนเราอะจะได้
เราค่อนข้างจะงงแล้วนิดหนึ่ง
<chuckles>
ถามอะไรยังไง
อ๋อค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกแรงเชียร์ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัวแบบความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมแฟนๆของเบลก็แซวแบบยับอะค่ะ <chuckles> แบบแฟนคลับที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดีแล้วก็พร้อม support ประมาณนั้น
เออ
โอ้โฮน่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้วป้ายไฟคุณวิวจะมาไหมคะ
<laughs> ก็ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะทำกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> รอเซอร์ไพรส์
มันมีไหมคะที่แบบว่าอ่ะ จ้างงานว่าแบบเอ้ยอยากให้กันหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่า
เออยังไม่ได้ยินค่ะแล้วก็คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สะดวกนะคะค่ะ
เขามีเกิดมาว่าแบบ ไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีพูดค่ะแต่ว่าคือเหมือนด้วยงานเขาก็ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ